คล้ายๆกับวังทอง
รัตนพลนะคะ ทุกคนค่ะ สวยมากนะคะ จอมทัพนะคะ โอ้โห ดูนะคะ นี่ใบใหม่นะคะ สวยมากนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วใบนี้นะแม่กอง แล้วมาดูลูกนะคะดูลูกนะคะ
ลูกกัดสีสวยมาก
สีเขาออกชมพูนะคะ ทุกคนดูกระดูกชัดตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยมากเลยนะคะ ทุกคนต้นนี้
ลูกสวยกว่าแม่ต้นนี้สี่ร้อยค่ะ
ขายไหมคะ ต้นนี้สี่ร้อยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องฮักแฮงสไตล์นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านบอนสีเศรษฐีดูไบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาพี่อ้อยกันนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะไปชมบอนสีข้างในสวยๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าร้านพี่อ้อยมีอะไรให้เราน่าสนใจบ้างนะคะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะไปเดี๋ยวไปหาเจ้าของสวนกันนะคะพี่อ้อยอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนพี่อ้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาชมบอนสีนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่อ้อยพาชม
ยินดี
ค่ะดูในตู้ก่อนแล้วกันเนาะ
ได้
ไปค่ะ
แยกมานะคะ
ค่ะ
ต้นเล็กต้นเบบีที่เราเพิ่ง
นี่นะคะ
แยกมา
เดี๋ยวทุกคนมาดูต้นเบบีนะคะ
อย่างตู้นี้ก็จะเป็นชายชนนะคะ ชายชนแล้วก็พวกพรหมพิมานอะไรที่ยังเด็กๆอยู่นะคะ
ค่ะ ในตู้นี้นะคะ ก็จะมีนี่นะคะ
ใช่
ทุกคนชายชนนะคะ ซึ่งเป็นแบบเบบีนะคะ ถ้าใครมาที่ร้านถ้ามีเพื่อนๆสนใจตรงนี้ก็ก็มีจำหน่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สามารถจำหน่ายนะคะ ถ้าอย่างนี้ถ้าลูกค้าสนใจกลับไปเลี้ยงที่บ้าน
แบบลุ้นลุ้นป้ายเลย
ต้นเท่าไหร่คะ
ต้นเล็กๆนี่ก็ราคาเบาๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสองร้อยห้าสิบ
นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอขอดูนิดนึงนะคะ
ใช่ ลุ้นป้าย
นี่ให้ทุกคนดูนะคะ แบบนี้นะคะ
ใช
เป็นชาย่ ชนนะคะ
ชายชนแท้แน่นอน
นี่จะเป็นอ่าตัวลุ้นป้ายนะคะ ก็
ใช่
ราคาสองร้อยห้าสิบเนาะเบาๆนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็จะมีน่าจะเป็นพรหมพิมานด้านในใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น้องยังเล็กมาก
อ๋อ นี่นะคะทุกคน
น่าจะยังปล่อยไม่ได้
<laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวให้ทุกคนชมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
นี่ก็พรหมพิมาน เห็นไหม
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพรหมพิมานนี่นะคะ แต่น้องยัง
ดารานพรัตน์
ยังยังไม่มีป้ายเนาะ อันนี้สีแดงๆนี้
รัตนพลเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะ
อันนี้คือรัต
ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
รัตนพลนะคะ ก็จะเป็นแบบใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ
สี่ร้อย
ทุกคน ลายก็จะเริ่มชัดออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ตู้ก็จะแบบเยอะอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน แบบนี้เลยนะคะ
ทวีป
อันนี้คือชมพูทวีปนะคะ
ใช
นี่น้อ่งป้ายแล้วนะคะ อย่างต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ต้นนี้ห้าร้อยค่ะ
ชมพูทวีปต้นนี้นะคะ ทุกคน ป้ายแล้วนะคะมีป้ายแล้วสองใบนะคะ
ใช่แล้ว
ห้าร้อยนะคะ ต้นนี้ ราคาน่ารักน่ารักเนาะ อันนี้นะคะ ทุกคนมาดูฝั่งนี้ใกล้ๆกันนะคะ น้องเขามีชื่อว่า
เกศจุฬามณี
เกตจุฬามณีนี่นะคะ ทุกคนแบบนี้นะคะ
พอโตแล้วก็จะกลับเป็นสีแดงเลย
อ่าฮะ พอเวลาต้นโตพี่อ้อยบอกว่าจะเป็นสีแดงนะคะ นี่นะคะ ทุกคน อย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สามร้อยค่ะ
นี่นะคะ ทุกคนไซส์นี้นะคะสามร้อยนะคะ น่ารักน่ารักเลย เป็นบอนกาบด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ สวยมากเลย เมื่อกี้แอบเห็นต้นต้นเอ่อต้นแม่พันธุ์
ต้นแม่อยู่ตู้นู้น
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะทุกคน
ทั้งหมดค่ะ แต่ว่า
ฝั่งนี้จะเป็นตู้แม่พันธุ์นะคะ ที่ที่ผ่าผ่าหัวน้องไปแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ใบเขาก็อาจจะมียุบหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าอันนี้เขาก็ยัง
นิดหน่อยฟื้นฟื้นบ้าง ไม่ฟื้นบ้าง
ยังอยู่ในช่วงที่กำลังพักฟื้นเนาะ อย่างต้นนี้นะคะ
<chuckles>
นี่
มหาเศรษฐีก็เพิ่งฟื้น อันโน้น
อันนี้คือมหาเศรษฐีนะคะ
พรหมพิมาน <chuckles>
<laughs> ก็กำลังฟื้นนะคะ อันนี้คืออยู่ในช่วงที่ผ่า อ่า พักฟื้นนะคะ ผ่าหัวแล้วนะคะ
ใช่
นี่มีเยอะเลยนะคะ มาดูฝั่งนี้กันมั่ง
อันนี้ก็จะเป็นต้นที่เราจะเก็บตั้งแม่อะค่ะ
อ่า ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย ทำไมสวยจังน่ารักมาก
ต้นนี้นางพลิ้วค่ะ
นี่นะคะทุกคน นี่คือนางพิ้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ใบไม่เคยเห็นนะคะ ทุกคน นี่คือนางพิ้วดูใบของน้องเขานะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ
อันนี้ก็รับ
ใบเขาจะมีความพลิ้วแล้วมีลวดลายที่สวยชัดเจนมากเลยนะคะ อันนี้คือนางพิ้ว มีเบบีไหมคะต้นนี้
ยังไม่มีค่ะอันนี้อันนี้เพิ่งรับมา
อันนี้คือนางพิ้ว อันนี้คือเป็นต้นตั้งแม่นะคะโอเค
ใช่ๆ อันนี้เรือนหลวง
อันนี้คือ
เรือนหลวงค่ะยังไม่กัดสีเลย
อันนี้เรือนหลวงนะคะทุกคน เวลาที่น้องเขากัดสีแล้วเขาจะสวยมากเลยนะคะ เรือนหลวง ด้านในจะเป็นสีชมพูเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนต้นนี้นะคะ อันนี้คือ น้องไก่สุกสงวนใช่ไหมคะต้นนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ลายสวยๆแบบนี้นะคะ ไก่สุกสงวนนะคะ
อืม ชอบมาก สวย
ส่วนต้นนี้คือ ว้าว อันนี้ลายสวยมากค่ะ
สีเบญจรงค์
โอ้สีเบญจรงค์นะคะ น้องเขากัดสีสวยมากนะคะ ทุกคน สีเบญจรงค์นะคะ ต้นนี้ สวยมากเลย อันนี้ก็คือ
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐีนะคะทุกคน
มหาเศรษฐีนี่เป็นชื่อร้านเลยค่ะ
นี่ค่ะฟอร์มนี้
มหาเศรษฐีเขา เขาจะมีที่มาที่ไป เขาจะเป็นบอนต้นแรกที่เรามี
<laughs> ค่ะ อ๋อ ก็คือชื่อร้านนี้มาจากบอนสีต้นนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คือบอนสีเศรษฐีดูไบ
เรา ใช่เพราะว่าเราได้มหาเศรษฐีมาต้นแรก
นี่นะคะ
แล้วก็
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าเรา เราชอบ เราลุ่มหลงใน
ค่ะ
ในสีสันอะไรของเขาเราก็เลย
อ่าความสวยเนาะ
ใช่ แล้วก็เขาก็เลยเรียกเพื่อน ๆ มา <chuckles>
อ๋อ อันนี้คือที่มาของชื่อร้านด้วยนะคะ
ใช่
ทุกคนมีที่มาที่ไปนะคะ
แต่เสียดายต้นแม่ต้นแรกเขาที่แบบสวยมาก
ชื่อร้าน
แล้วเขา
ค่ะ
พอเราผ่าแล้วเขายุบไปอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
จริง ๆ ฟอร์มเขาจะสวยมาก
ค่ะ นี่นะคะ ก็คือเป็นเสน่ห์ของบอนสีนะคะ นี่คือน้องมหาเศรษฐีนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่นะคะ สวยมาก เป็นที่มาของชื่อร้านด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณน้อยพาดูตู้ต่อไปเลยนะคะ
ตู้นี้ก็ จะมีผีเสื้อสมุทร
นี่นะคะทุกคน
ข้างในผีเสื้อสมุทรแสนคำแมน
ต้นนี้คือผีเสื้อสมุทรนะคะ นี่ลายแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เพิ่งจะเคยเห็นนะคะ ผีเสื้อสมุทรนะคะ ก็จะเคยเห็นแต่ผีเสื้อสีชมพู
สีเข้มมาก
อันนี้คือแสนคำแมนนะคะทุกคนนี่
ใช่ค่ะเพิ่งเพิ่งฟื้นเพิ่งฟื้น
อันนี้น้องก็เพิ่งฟื้นนะคะ ผ่าหัวไปนี่นะคะ แต่ลายสวยมากนะคะ แสนคำแมน นี่เลย สวยมากนะคะ มาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ ต้นนี้
ต้นนี้ไกรทองประเสริฐ
อันนี้คือไกรทองประเสริฐนะคะ
ใช
น้องเขาก็เพิ่งจะเพิ่งจะฟื้นนะคะ
่ เริ่มกัดสี
ในตู้นี้คือเป็นตู้ที่อ่าคุณออยนะคะ ผ่าหัวทั้งหมดแล้วนะคะ นี่ก็กำลังเริ่มฟื้นกันนะคะ
อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ
ส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้ค่ะทุกคน
เหมือนเพชรเจ็ดสีเนาะ
มีก้านสีดำนะ แล้วก็มีความแบบ เอ่อกัดสีสวยนะคะ พื้นใบสีเขียวเข้มๆเนาะ ด้านล่างรู้สึกจะมีหูด้วยนะคะ
หู
นี่นะคะ
ใช่
ทุกคน
หูเยอะมาก
มีหูแบบนี้ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ สวยอีกแบบหนึ่งนะคะสวยแบบมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ
สวยมากใช่ อันนี้ก็ ออกหลวงสุรศักดิ์
อันนี้คือหลวงสุรศักดิ์นะคะ นี่ลายแบบนี้นะคะ
ชื่อออกหลวงสุรศักดิ์
น้องเขาจะมีเบบีเหมือนกันนะคะ ก็เบบีจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
มาดู
อันนี้
มาดูต้นนี้มั่งนะคะ
ขุนไกลขุนไกล
นี่นะคะ ขุนไกลก็เพิ่งจะเริ่มฟื้นนะคะ ทุกคนลายแบบนี้เลย
ฟื้นหรือว่าหรือว่าจะกลับดาวอีกว่าไม่รู้ค่ะดูลักษณะ
<laughs> นี่นะคะ ก็ลายแต่ลายเขาสวยนะคะ
ค่ะ
ตรงปกเลย
ใช่ใช่
ส่วนต้นนั้นคือ
อมพระพาค่ะ
หนุมานอมพระพานะคะ ใบใหญ่ๆ ลายสวยๆแบบลูกไม้ต้นนี้นะคะ
แล้วมาดูนี้เลย
ทุกคน นี่คือลูกไม้นะคะ
ใช่สวย
นี่สวยมากค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งเบบีฝากนู้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยในเสียงด้วยนะคะ เนื่องจากว่าที่ร้านนะคะ ทางร้านติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ข้างหลังนู้นเป็นหน้าร้านนะคะ ก็จะเป็นถนนใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ ส่วนด้านในก็คือจะเป็นสวนของบอนสีเศรษฐีดูไบนะคะ ทุกคนต้องขออภัยในเรื่องเสียงด้วยนะคะ ถ้ามีรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะคะ ก็อาจจะเสียงดังมุมนี้กันบ้างนะคะ
มาดูนิดนึงเนาะ
ทุกคนอันนี้คือเป็นไม้นอกตู้นะคะ นี่ คือสภาพทุกต้นนะคะ แข็งแรงมากๆนะคะ ทุกคนดูนะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ ที่เรียงกันอยู่ตรงนี้คือพร้อมจำหน่ายแล้วใช่ไหมคะคุณออย
ฝั่งนี้ตรงตรงนี้ก็จะเป็นต้นแม่ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือต้นแม่นะคะ ให้เราดู
แล้วก็จะมีชายชนที่ที่พร้อมขายเหมือนกัน
อ่า นี่นะคะ มาดูชายชนต้นนี้นะคะ เป็น
ใหญ่
โหป้ายป้ายกันแบบสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ป้ายโหดๆอย่างนี้เลยนะคะสวยมากนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือจำหน่ายเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีหัว
นี่ อันนี้เป็นไม้มีหัวนะคะ ทุกคน เจ็ดพันห้าร้อยบาทนะคะ พร้อมตั้งแม่นะคะ ต้นนี้สวยมากนะคะ ให้ดูฟอร์ม ให้ดูฟอร์มนะคะ มีฟอร์มสวยๆโหดๆอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนต้นนี้คือ
นุมานอมพระพา
หนุมานอมพระพานะคะ ดูฟอร์มน้องเขานะคะ
แม่
คือกอแน่นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นแม่เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ให้ชมนะคะ
ให้ชม
ยังไม่จำหน่ายนะคะ ทุกคน อันนี้ให้ดูฟอร์มนี้ค่ะ ลายโหดๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนด้านในนะคะ ต้นนี้เราแอบเห็นเป็นดารานพรัตน์นะคะ ต้นนี้ก็
เพิ่งปี
ตั้งแม่ไว้ก่อนนะคะ อันนี้ ให้ทุกคนชมนะคะยังไม่จำหน่ายนะคะ
มีลูกแล้ว
โอเค แล้วก็ ชายชนต้นนี้นะคะ เจ็ดพันบาทนะคะ ทุกคนสวยๆนะ ดูฟอร์มแต่ละต้นของพี่เขานะคะ สวยมากๆนะคะ ต้นนี้ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ นี่นะคะ สองต้นนี้นะคะ ฟอร์มสวยๆอย่างนี้เลย อันนี้ก็หนุมานออกศึกนะคะ ให้ดูลายสวยๆ
ออกศึกมีคนขอซื้อเยอะมากตอนนี้
<laughs> ฟอร์มเขาสวยมากนะคะ
ใช
นี่หนุมานออกศึกนะคะ
่
ก็ให้ดูกอนะคะ
ไม่ไม่ได้ ขายลูก
นี่นะคะ แน่นๆเลยนะคะ อันนี้คือ อันนี้ก็มีความสวยนะคะ แบบดูมีเสน่ห์มาก
อันนี้เป็นม้ากันสกัด
อันนี้เป็นม้ากันทะกันทกะนะคะ ทุกคนนี่นะคะ
ใช่
ดูนะคะ ความมีเสน่ห์นะคะ ดูลายนะคะ ชัดเจนมากเลยนะคะ อันนี้คือจุลพล
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ทุกคนจุลพล
ใหญ่มาก
อ่า ต้นนี้เลี้ยงมานานหรือยังคะคุณอ้อยคะ
ต้นนี้ประมาณหกเดือนค่ะ
โอ้ต้นนี้หกเดือนนะคะ
ใช่
จุลพลนะคะ สวยมากดูนะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขา อันนี้เป็นเปาบุญจิ้นนะคะ
เปาบุญจิ้นใช่ อันนี้ก็มีลูกแล้วนะคะ
อันนี้มีลูกแล้วนะคะ คุณอ้อยบอกมีลูกแล้วนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราค่อยไปดูไล่ดูกันเรื่อยๆนะ ส่วนต้นนี้คือพญามนค่ะ ทุกคนนี่นะคะ ฟอร์ม
ใหญ่
ฟอร์มแบบสวยมากเลยนะคะ ดูใบเขาซะก่อนนะคะ ดูลายของเขานะคะพญามนสวยมาก
อันนี้สุดรัก
อันนี้คืออะไรคะคุณอ้อย
สุดรักค่ะสุดรักด่าง
อันนี้คือสุดรักนะคะ
ใช่เขาก็จะ
นี่
เริ่มด่างกลับมาแล้ว
มีความด่างนะคะ
ตอนแรกด่างเยอะกว่านี้แล้วก็พอผ่าหัวไปฟองเขาก็จะยุบไป
อ๋อ ก็เป็นเป็นธรรมดานะคะ
อันนี้เพิ่งเจอ ใช่ อันนี้จะเป็น
มาดูต้นนี้
อันนี้เป็นฮองเฮาเขียว
ต้นนี้คืออะไรนะคะ คุณอ้อย
เอ่อตอนตอนได้มาเขาบอกว่าเป็นลูกผสมของฮองเฮากับบ่อเงิน
ค่ะ
เราก็เรียกเขาว่าฮองเฮาเขียวจริงๆเขาเป็นลูกไม้อะค่ะ
ค่ะ อ๋อ อุ้ยทุกคนดู
เขาก็จะมีความเป็นฮองเฮาก็คือมีเนี่ย ขาวๆที่ปีก
ค่ะ
แล้วก็คนที่ชอบแนวเขียวๆค่ะจะชอบต้นนี้
แต่เขาสวยนะคะ ต้นนี้อุ้ยดูกอเขานะคะ
ใช่ ลูกเขาจะขายถูกมากร้อยห้าสิบบาทแล้วก็โตไวมาก
มีมีลูก นี่นะคะ ฮองเฮาเขียวนะคะ ทุกคนดูนะคะ ดูนี่นะคะ แล้วดูแม่พันธุ์เขาแบบแข็งแรงมากนะคะ ดูกอนะคะ แน่นๆเลยนะคะ ฮองเฮาเขียวค่ะ มาดูโอ้
พระพันวษา
อันนี้
ใหญ่มาก
อันนี้คืออะไรนะคะ
พระพันวษาค่ะ
พระพันวษานะคะนี่นะคะ
ค่ะ
ดูใบนะคะ ทุกคน โอ้โห ดูใบนะคะ โอ้โห จริงๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ แล้วใบใหญ่สีชัดเจนมากเลยเข้มมาก แล้วมาดูฟากนี้
จอมทัพ
ฟากนี้น้องมีดอกแล้วด้วย นี่นะคะ แอบเห็นดอกนะคะ
อ้าวเพิ่งเห็น
อ้าว <laughs> พี่อ้อยเพิ่งเห็นนะคะ
<chuckles>
นี่นะคะ มีดอกแล้วด้วย
ค่ะ จอมทัพ
ดู
สมชื่อค่ะ
อันนี้คือ
จอมทัพ
จอมทัพนะคะ ทุกคนดูความอลังการของเขานะคะ นี่นะคะ จอมทัพนะคะ อันนี้คือจอมทัพนะคะ โอ้โห ดูนะคะ นี่ใบใหม่นะคะ
ใช่
สวยมากนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วใบนี้นะคะ หืมบึ้มบึ้มเลยนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อเลยค่ะพี่อ้อย
อันนี้เป็นไก่เดชาค่ะ
อันนี้ไก่เดชานะคะ
ใช
ทุกค่น
ไก่เดชา
ดูนะคะลายแบบนี้นะคะสี
นี่ก็ขายดี
คือบาวจะพาทุกคนพยายามพาดูต้นแม่พันธุ์นะคะ ทุกต้นนะคะ ทุกคนดูความสวยของเขาก่อนนะคะ แล้วก็ดูต้นนี้นะคะ
นี่ฮองเฮา เนี่ย ตัวฮองเฮาเขาจะเนี่ย
นี่นะคะ ดูอันนี้ฮองเฮานะคะ
ลักษณะของเขาก็คือปีกเขาก็จะมี
ดูโอ้โห ดูใบเวลาโดนแดดนะคะ
ใช่
วาววับเลยนะคะ สวยมากแล้วความผิวดูนะคะ ผิวมากนะคะเป็นปลายแหลมนะคะ
ค่ะ
เป็นใบปลายแหลมๆ แล้วก็ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อันนี้เป็นเปปเปอร์มินต์ค่ะ
เปปเปอร์มินต์นะคะ
สวย
นี่นะคะ ดูเวลาเขากัดสีแบบนี้นะคะ สวยนะคะ มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ทุกคน
นี่ก็เป็นฮองเฮา
นี่ก็ฮองเฮา นี่ มาดู มาดูต้นนี้
แม่กลองค่ะ
เนี่ยธิดาแม่กองใช่ไหมคะ
เป็นแม่ แม่กลอง
อันนี้เป็นแม่กองนะคะ
ใช่ ลูกเขาจะกัดสีสวยมาก
ว้าวว้าว นี่สวยมากนะคะธิดาแม่กอง
ต้นแม่ไม่รู้เป็นอะไรไม่ยอมกัดสีแต่จริงๆนะ นี่ลูก
นี่ทุกคนอันนี้คือแม่เขานะคะ
ค่ะ
อันนี้คือแม่กอง แล้วมาดูลูกนะคะดูลูกนะคะ
ลูกกัดสีสวยมาก
สีเขาออกชมพูนะคะ ทุกคนดูกระดูกชัดตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยมากเลยนะคะ ทุกคนต้นนี้
ลูกสวยกว่าแม่ต้นนี้สี่ร้อยค่ะ
ขายไหมคะ ต้นนี้สี่ร้อยนะคะ ทุกคนไหนบาวขอดูหน่อยสี่ร้อยบาทนะคะ
ใช่
อันนี้ในกระถางไซส์
อ่า หก หกนิ้วค่ะ
อ่าหกนิ้วนะคะ ทุกคนเป็นแม่กองนะคะสี่ร้อยบาทนะคะ
ใช่
สวยมากนะคะ ต้นนี้ว้าวๆเลยนะคะผ่าจากแม่ต้นนี้นะคะ แต่สีเมื่อกี้สีชมพูแป๊ดเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ มาดูมาดูกอนี้นะคะ อันนี้เป็น
เพชรพันล้าน
เพชรพันล้านนะคะนี่
แน่นมาก
สวยสวยเลยดูนะคะ แบบ ดูแน่นๆนะคะ ใหญ่ๆแน่นๆเลยนะคะ นี่เพชรพันล้านสวยมากนะคะ แล้วก็
หงเหิน
อันนี้หงเหินนะคะ ก็อันนี้นะคะ ความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นลายแบบนี้นะคะ จุดแดงๆนะคะ ขอบใบสีเขียวๆนะคะ หงเหินสวยมากค่ะ
นี่นางวารี
ดูอันนี้ อันนี้ ใบใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคน
นางวารีค่ะ
อันนี้นางวารีนะคะ ดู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 มือเรานะคะ แล้วก็ดูใบของบอนนะคะ คือมันต่างกันมากนะคะ ใหญ่มากค่ะทุกคน
สวย
มาดู
ไก่สุกสงวน
อันนี้น้องไก่สุดสงวนดูนะคะ แบบต้นเขาสูงนะคะ ก้านใหญ่แล้วดูเวลาที่กัดสีสวยๆออกมาแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ไก่สุกสงวนนะคะ สวยมากค่ะทุกคน มันเหมือนภาพวาดเลยนะ เหมือนภาพศิลปะเลยนะคะ
ใช่
ทุกคน
นี่ก็ขายดีค่ะ
นี่นะคะไก่สุกสงวนนะคะ
ลูกออกมา
โอเค ต้นต่อไปเลยค่ะ
อันนี้มัฆวานค่ะ
อันนี้มัคควานรังสรรค์นะคะ
ค่ะ
อันนี้มีเบบีใช่ไหมคะ
มีค่ะ
นี่นะคะ ทุกคนมัคควานรังสรรค์ลายแบบนี้เลยนะคะ ป้ายสวยๆเลยนะคะ
นี่ก็จะเป็นหลวงราช
อันนี้หลวงราชนะคะ ทุกคน
ใช่ เพิ่งฟื้นออกมาจากตู้
นี่นะคะ อันนี้คือโดนผ่าหัวไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่หลวงราชนะคะ เขาเพิ่งจะฟื้นแต่ดูลายเขาซะก่อนนะคะ แม่สวยๆเทพๆเลยนะคะ แล้วมาด
นี่ไก่ตัวงาม
ู ตัวนี้คือไก่ตัวงามนะคะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็ต้นนี้นะคะ
เท้าพันตา
กอสวยๆแน่นๆแบบนี้คือเท้าพันตานะคะ
ใช่
ดูนะคะ โหเราชอบลายมันนะคะ แล้วก็ใบลักษณะใบของเขานะคะ จะมีความผิวนะคะสวย
จริง ๆใบเขาจะใหญ่กว่านี้เยอะมาก ก่อนที่จะผ่าหัว
อืมค่ะ อันนี้ก็ผ่าหัวไปแล้วนะคะ
ใช่
ก็ โอ้โหนะคะแน่นมาก
อันนี้ลูกลูกเยอะมาก
ดกมากเลยนะคะ
ใช่ ๆ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เบบีฝั่งนี้นะคะ ที่อยู่นอกตู้ทั้งหมดนี่เลยค่ะ มั่นใจได้เลยว่าไม้ที่นี่แข็งแรงมากนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเลี้ยงนอกตู้
เลี้ยงนอกตู้
มานานแล้วนะคะ ทุกคนก็สภาพน้องนี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบที่เห็นนี้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่คนไหนที่รับน้องนะคะ จากร้านนี้ไปอ่ะก็มั่นใจได้เลยว่ายังไงก็เลี้ยงต่อได้นะคะ
ไม่ต้องอบแล้ว ใช่
คือเราไม่ต้องมีตู้อบอะไรก็ได้นะคะก็สามารถเลี้ยงแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ ภายใต้อ่าสแลนนะคะ แล้วก็มีร่มลำไรแบบนี้นะ แล้วก็เลี้ยงน้องเขาไว้ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนไปะแล้วเราไปดูข้างหน้าก่อนแล้วกันนะคะ
ได้ได้
พี่อ้อยไปะตามพี่อ้อยไปนะคะ คนเดี๋ยวเรามาเริ่มที่
อันนี้ก็จะเป็นดารานพรัตน์นะคะเบบี
ต้นนี้นะคะดารานพรัตน์นะคะนี่
เริ่มป้ายมาแล้วนะคะ
ทุกคนเห็นไหมคะ ความป้ายนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ ต้นนี้สวยๆเลย ดารานพรัตน์ในกระถางไซส์สี่เนาะ
สี่นะ
มีแล้วแปดใบ เอ้ยสี่ใบนะคะ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สองพันห้า
ต้นนี้ทุกคนนะคะ สี่พันห้านะคะ
สองพันห้า
อ่า สองพันห้านะคะ โทษที ดารานพรัตน์ต้นนี้นะคะ สองพันห้าร้อยบาทนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โอเค
ส่วนชายชนที่ป้ายแล้วนะคะ
นี่นะคะ
ป้ายแล้วใบนี้ก็
ชายชนนะคะ
ใบเดียวนะคะ
ต้นนี้นะคะ มีหนึ่งใบในกระถางไซส์สี่นะคะ ต้นนี้
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ราคานี้รวมส่งหรือยังคะ
รวมส่งเลยค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ราคานี้รวมส่งนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ป้ายมาแล้วนะคะ ไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะ
ใช่ใช่
นี่นะคะ นี่คือราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกคนค่ะ ป้ายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ ดูซะก่อนนะคะ ป้ายสวยๆเลยชายชน
ส่วนลุ้นป้ายลุ้นป้ายสามใบสี่ใบอย่างนี้ก็สามร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่ง
ค่ะ ฝั่งนี้คือลุ้นป้ายนะคะ ชายชนลุ้นป้ายนะคะ อันนี้คือราคา
สามร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่ง
สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รวมส่งนะคะ นี่นะคะทุกคน ก็จะมีสามสี่ใบแล้วนะคะ ในกระถางไซส์สี่เนาะ นี่นะคะ เราเห็นต้นนี้นะคะ
อัปสรค่ะ
ไปดูใกล้ๆนะคะทุกคน
อัปสรสวรรค์
ต้นนี้คือนะคะ อัปสรสวรรค์นะคะ ว้าว ทุกคนค่ะ สวยมากเลยนะคะ อัปสรสวรรค์ต้นนี้ เดี๋ยวไปดูมุมนู้นกัน นี่มุมนี้คือมุมของอัปสรสวรรค์นะคะ ทั้งหมดนะคะ มีอยู่ห้าหกกระถางนะคะ ทุกคนนี่ ป้ายแบบสวยๆโหดๆกันเลยนะคะ ดูดูตามภาพนี้เลยนะคะ ทุกคนดูป้ายนะคะ นี่นะคะ อ่า ถ้าอย่างนี้กระถางเท่าไหร่คะ
ใหญ่ๆอย่างนี้ก็สี่พันเก้าค่ะ
อันนี้สี่พันเก้านะคะ ทุกคนดูนะคะ ไซส์นี้นะคะ คือใหญ่แล้วนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ ราคาสี่พันเก้าทุกต้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ตรงนี้สี่ต้นเนี่ยสี่พันเก้า
นะคะ
ตรงนี้ก็สามพันเก้า
อ่า อันนี้คือไซส์ใหญ่อย่างนี้นะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ส่วนไซส์เล็กลงมาอีกนิดนึงคือ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่นะคะ ทุกคน โอ้โหนะคะ ดูป้ายเขานะคะ สวยแบบป้ายโหดๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วพี่เขาเลี้ยงนอกตู้ด้วยนะคะ ประเด็นที่สำคัญคือทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คือถ้าเอาไปเลี้ยงเนี่ยสามารถเลี้ยงต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีตู้อบอะไรนะคะ
ใช่ ค่ะ
นี่มาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้คือสวยมากนะคะ
เป็นหลุมทอฝันอันนี้ไม่ได้
ต้นนี้คือองค์หญิงทอฝันนะคะ ทุกคน ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ต้นนี้ยังไม่ขายยังไม่มีจำหน่าย
โอเคค่ะ คือต้นนี้นะคะ ให้ทุกคนชมนะคะ
โชว์
ชมในความสวยงามนะคะ ดูสิคะความป้ายนะคะ สวยมากนะคะ องค์หญิงทอฝันค่ะ
อันนี้ก็เศรษฐีพันล้าน
ทุกคนนะคะ อันนี้คือนะคะ เจ็ดสีพันล้านนะเศรษฐีพันล้านนะคะ
เศรษฐีพันล้าน ด่างสวยทุกต้น
ว้าวนะคะ เศรษฐีพันล้านต้นนี้สวยมากนะคะ นี่ นี่ดูความด่างนะคะ ต้นนี้เปิดที่ราคาเท่าไหร่คะ
สี่พันเก้าค่ะ
อันนี้คือ สี่พันเก้าร้อย นะคะ ทุกคน นี่นะคะ เศรษฐีพันล้าน ความด่างนะคะ ด่างสวยมากนะคะ แล้วมาดูนะคะ ต้นนี้ชื่อ
สีปาดค่ะ
สีปราดนะคะราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ ต้นนี้พันเก้าค่ะ
อันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคารวมส่งทุกต้นนะคะ นี่ฝั่งนี้ที่เราให้ทุกคนชมตอนแรกๆเนาะ
ใช่
ที่ชื่อเอ่อ
เกตจุฬามณี
เกตจุฬามณีนี่นะคะเวลาที่เขาเริ่มกัดสีแล้วนี่นะคะ
เขาจะเริ่มกัดเลย
ต้นนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ต้นนี้ห้าร้อยรวมส่ง
ห้าร้อยรวมส่งนะคะ นี่ราคาสวยนะคะ แล้วก็ดูนะคะ เวลาที่เขาเริ่มกัดสีแล้วคือแบบ อือหือ นี่คือเสน่ห์
เขาจะชอบแดดนะคะ
เสน่ห์ของบอนกาบนะคะ นี่ความสวยของเขาแบบนี้เลยนะคะ ให้ทุกคนดู นี่นะคะ ใกล้ๆเลยนะคะ ชุดต่อไปเลยค่ะ
แม่กอง อันนี้ก็แม่กองค่ะ
อันนี้ทุกคนค่ะ อันนี้คือแม่กองนะคะ โอ้โห ดูฟอร์มน้องเขานะคะ คือสวยมากเลยนะคะ อย่างนี้ต้นละ
ใหญ่ ๆ อย่างนี้ก็ ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาทนะคะ
ใช
ทุกค่น นี่คือแม่กองฟอร์มนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ห้าร้อยบาท คือสวยมากนะคะ ดูฟอร์มนะคะ โอ้โห สวยมากๆนะคะ แล้วมาฝั่งนี้
รัตนพล
อันนี้คือรัตนพลนะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
รัตนพลต้นละ ห้าร้อย
นี่ห้าร้อยนะคะ ทุกคนฟอร์มนี้นะคะ
ใช่
ดูนะคะ สวยแล้วนะคะ โอเคนะคะ สวยมาก นี่นะคะ ทุกคนเมื่อกี้ที่เราดูกันนะคะ รัตนพลต้นเล็กๆเมื่อกี้ อันนี้คือต้นแม่เขานะคะ โอ้โห สวยแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ
กระดูกเขาก็จะดำชัดเจนเลย
โอ้โหนะคะ แบบลายสวยแบบโหดมากนะคะ นี่กระดูกลายสีแบบออกเข้มๆดำๆนะคะแล้วพื้นสีแดงโหนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ เขาจะคล้าย ๆ กับวังทอง
รัตนพลนะคะ ทุกคนค่ะ สวยมากนะคะ โอเคค่ะ